นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในงานฌาปนกิจศพ ของคุณแม่สว่างโพธิชิต หรืออีกนามสกุลท่านอีกอันหนึ่งก็คือระคาน ซึ่งในวันนี้ นับตั้งแต่ คุณแม่ ได้ถึงแก่กรรม ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลาย ก็ได้นำร่างอะไรวิญญาณของท่าน มาตั้งบำเพ็ญกุศล อยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดสะทองแห่งนี้ ซึ่งการบำเพ็ญกุศล ก็ได้บำเพ็ญมาโดยตลอด ในส่วนที่เป็น ทานมัย <coughs> ก็คือการให้ทาน ศีลมัย การรักษาศีล ภาวนามัย ก็คือ การ เจริญจิตตภาวนารำลึกนึกถึง คุณงามความดี ของท่านผู้ที่ล่วงลับไป อันนี้ ลูกหลานทั้งหลายก็ได้บำเพ็ญมาโดยตลอด สำหรับวันนี้ เป็นวันสุดท้าย ของการบำเพ็ญกุศล ก่อนที่จะได้ นำร่างอะไรวิญญาณของท่าน ขึ้นสู่เมรุ หรือสู่เชิงตะกอน อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ การบำเพ็ญกุศลทางท่านเจ้าภาพผู้ที่เป็นลูกหลาน ก็กำหนด ให้มีการบำเพ็ญกุศล พิเศษอีกส่วนหนึ่ง ก็คือบำเพ็ญกุศลในส่วนที่เรียกว่า ธรรมัสวนะใหม่ ก็คือให้มีการฟังเทศน์หนึ่งกัน อันนี้นะ เพราะว่าการฟังเทศน์ ทำไมถึงให้มีเทศน์ ก็เพราะว่าการเทศน์เป็นการเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธของเรา จะยั่งยืนมาถึง 2,000 กว่าปีเลย ก็เพราะการเทศน์ของพระพุทธเจ้าเป็นกันแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เทศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พอพระองค์เทศน์แล้วก็ทำให้คนได้รู้เรื่องของศาสนา ได้รู้เรื่องว่าเกิดขึ้นมาแล้วเกิดทำขึ้นมาทำไม และจะต้องทำอะไรต่อไปข้างหน้า เรียกว่าเทศธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรืออริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าเทศ พอเทศแล้วก็ทำให้มีคนรู้เรื่องศาสนา รู้เรื่องพุทธศาสนาแล้วก็เข้ามาบวช พอเข้ามาบวชแล้วก็เผยแผ่ศาสนา สืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงพวกเราในปัจจุบันนี้เนี่ย นั่นคืออานิสงส์ของการเทศน์ นี่ และอีกอย่างหนึ่งเมื่อครั้งพุทธกาล มีคนไปถามพระพุทธเจ้า ถามว่า ให้ทานอะไร ดีที่สุด ไปถามพระพุทธเจ้า เมื่อก่อนเนี่ยถามกันถามเฉพาะในวงการของญาติโยม ถามคนโน้นถามคนนี้ถามไปถามมา โน่น ไปถามถึงเทวดา ไปถามถึงท้าวสักกะเทวดาถึงพระอินทร์ พระอินทร์เลย ไปถามพระพุทธเจ้าว่าการให้ทานอะไร ดีที่สุด พระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่า สัพพะทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง นี่ ก็เลยขยายความว่าทำไมถึงต้องชนะ ให้อย่างอื่นไม่ชนะเหรอ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าที่บอกว่าชนะนั้นเพราะว่าการให้ธรรมะ มันหมดไม่เป็น มันไม่เหมือนให้ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ให้วัตถุสิ่งของอย่างอื่นให้แล้วมันหมดเป็น แต่ว่าถ้าให้ธรรมะแล้วมันหมดไม่เป็น นี่มันชนะกันตรงนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นด้วยอานิสงส์ตรงนี้แหละด้วยผลบุญอันนี้นะ ด้วยเหตุผลอันนี้ วันนี้นะท่านเจ้าภาพ ถึงต้องการให้มีเทศเสียก่อนถึงจะเอา ศพของคุณยายเนี่ยขึ้นไปเผา ต้องการอยากจะให้ คนได้เข้าใจได้รู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ให้สิ่งที่มันหมดไม่เป็นความหมายนะ มันไอ้อานิสงส์ตัวนี้ ธรรมะนั่นก็คืออะไรก็คือความรู้นั่นเองนะ ความรู้ที่พวกเรา ทั้งหลายเรียนมานั่นแหละคือธรรมะ นะความหมายมันหมดไม่เป็นความรู้หมดไม่เป็นนะ อย่างพวกเราเรียนหนังสือมาเนี่ย เรียนอยู่ป.1 ป.2 จนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก พอเรียนแล้วครูสอนคณิตศาสตร์ตั้งแต่ป.1 ก่อนใครเข้ามาก็สอนอยู่นั่นแหละมันไม่หมดสักทีใช่ไหม ไม่มีหมดใครเข้ามาเรียนก็สอนอยู่ตลอดมันเป็นอย่างนั้นธรรมะก็เหมือนกันมันหมดไม่เป็นไปอย่างนั้นนะอันนี้คือเหตุผลที่ให้มีการฟังเทศน์ในวันนี้นะ ทีนี้การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้นะ ก็จะใช้เวลาอยู่ไม่นานตามกำหนดการนี้นะ จะพูดให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังอยู่ มีอยู่3ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือจะพูดถึงผู้ที่ ล่วงลับไปนี้คือคุณแม่สว่าง ก็ต้องพูดถึงท่านว่าทำไมท่านถึงต้องมาตั้งศพที่ตรงนี้ หรือความเป็นมาเป็นไปอะไรต่างๆตรงนี้นะ อย่างน้อยก็ต้องรู้ที่ไปที่มานะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่จะกล่าวถึง ประเด็นที่สอง ก็จะกล่าวถึงว่า ทำไมพวกเราทั้งหลายที่มานี่นะ ถึงได้มางานศพของท่าน นี่ประการที่สอง ประการที่สาม มาแล้วได้อะไร นี่คือสิ่งที่จะพูดจะเทศในวันนี้นะมีอยู่สามประเด็น ในเบื้องแรก ก็จะกล่าวถึงคุณแม่สว่าง โพชิตหรือโพธิชิต นะหรือระคาน นามสกุลอาจจะเป็นนามสกุลของท่าน ที่ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ตามที่อาตมาได้ทราบนะ ก็อาจจะไม่ชัดเจนว่า คุณแม่สว่างนะ ท่านก็เป็นคนร้อยเอ็ดของเรานี่แหละนะ เป็นคนอยู่คุ้มหน้าวัดเหนือ หรืออาจจะอยู่แถว ทาง วัดสระแก้ว นะตามที่ได้ทราบมาให้รายละเอียดนะท่านดร.วรุษ <laughs> นะอันนี้อาตมาก็ได้สอบถามมาพอคร่าวๆว่าคุณแม่ท่าน เป็นคนที่ร้อยเอ็ดเป็นคนคุ้มวัดเหนือนี่แหละแต่ความจริงท่านก็เป็นญาติพี่น้อง กับหลวงปู่แถม นะ ปู่แถมหรือพระครูโสพลสราภิวัฒน์ เจ้าวาดวัดสะพังทอง ซึ่งพวกเราเคารพนับถือเนี่ย เป็นคนแถวนั้นนะอันนี้นะความผูกพันอันนี้ความเป็นเครือญาตินะ ท่านอยู่ที่เกิดที่นี่แหละ แต่ว่าในช่วงหนึ่งชีวิตของท่านนั้นนะพาครอบครัวเนี่ยพาลูกพาหลาน ไปอยู่สกลนคร แม่นบ่ท่านด็อกเตอร์ ไปอยู่สกลนครนะ ลูกชายก็ยังพูดภาษาย่ออยู่เนี่ยแต่มาถามเมื่อคืนว่าภาษาย่อเฉยอยู่อ้าวคนร้อยเอ็ดจังไหนคือบอกย่อเนี่ยว่าโชเชวาอยู่ <laughs> นะนี่ พอไปอยู่ที่สกลนครก็ไปมีลูกมีเต้าอยู่โน่นลูกหลานก็ไปเรียนหนังสือ อยู่โน่นสกลราชวิทยานุกูลก็ไปมีความคุ้นเคย มีเพื่อนมีอะไรเยอะแยะอยู่โน่นนะ หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ ร้อยเอ็ดนะอันนี้นะ แล้วก็ลูกของท่านอีกคนหนึ่งก็คุณ อิ๋วนะมาเป็นแม่ครัวอยู่วัดสะทองเนี่ย เมื่อก่อนอาตมาก็ไม่รู้นะ เนี่ยถ้าคุณแม่ไม่ตายเดี๋ยวคงไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณอิ๋วนี่เป็นคนมาที่ไหนมาจากไหนไปไหนมาไหนเนี่ยนะ นี่ มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยถึงได้รู้ว่าใครเป็นอะไรอะไรตรงนั้นเนี่ย แล้วลูกชายของท่านเนี่ยดร.เนี่ยก็มีเพื่อนเยอะเนี่ย มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็อยู่กรุงเทพแต่เป็นคนบ้านเดียวกับอาตมานะวันนี้ก็เพื่อนก็มาหลายคนเนี่ยเป็นคุณครูใครมาเมื่อสักครู่เนี่ยคุณครูบุญศรีกับครูอะไรมาเนี่ยเป็นคนบ้านอาตมานั่นแหละมันโคกนาดีโคกศรีสุพรรณ เนี่ย นะแล้วคุณจำเริญวิสารเศษหรือตาพระนั่นอยู่ ก็เป็นเพื่อนกันกับท่านดร.เป็นก็ โทรมาจากกรุงเทพตอนเอาศพมาตั้งเนี่ยบอกว่า ศพแม่ของเพื่อนผมเหมือนกันช่วยดูแลให้ด้วย <laughs> นี่สั่งมาจากกรุงเทพเลยนะสั่งเจ้าคณะอำเภอ <laughs> อาตมาก็เลยบอกให้เลขา จัดการให้ดูให้เรียบร้อยนะดูแลให้ดีก็แล้วกันว่างั้นเนี่ยนั่นแหละ ก็เนี่ยนี่ที่ไปที่มาเป็นอย่างนั้นนะนี่ เพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นวิสาสิกธรรม ภาษาพระเรียกว่าวิสาสิกธรรม คือความคุ้นเคยกัน นะถึงความคุ้นเคยกัน แล้วการจากไปของคุณแม่เนี่ย ทำให้ญาติปรากฏให้เห็น เมื่อก่อนอาตมาก็ไม่รู้ ว่าใครเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องท่าน แต่พอท่านถึงแก่กรรม ในภาษาบาลีว่าโสยาติธัมโมจะอยังนิทัสสิโต อยู่ในติโลกุตสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการถึงแก่กรรมของใครก็แล้วแต่ ก็จะทำให้ญาติของบุคคลนั้นปรากฏ นี่อย่างคุณแม่สว่างนี่ พอถึงแก่กรรมเนี่ย พี่น้องจักมาแต่ไสแม่นบ่ท่านด็อกเตอร์ เจ้าเมื่อคืนมาจักไปด็อกเตอร์ใดแน่มาอาตมาก็ฮู้จักหลายคนอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ว่าอ้าวเนี่ย ก็เลยเข้าในหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในติโลกุตสูตรว่าโสยาติธัมโมจะอยังนิทัสสิโต เป็นภาษิตที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นเมื่อสักครู่เนี่ย ว่าการถึงแก่กรรมของคุณแม่สว่างโพชิต ทำให้ญาติของท่านนั้นปรากฏ ผู้ใดก็มาผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาบ่เคยเห็นกันบางคนก็บ่ ฮู้จักกันก็บ่ฮู้จักกันก็มีบ่ฮู้จักกันก็มี เนี่ยจักญาติทั้งฝ่ายพี่ฝ่ายน้องญาติของลูกของหลานปรากฏให้เห็นออกมา นี่เป็นอย่างนั้นนะการถึงแก่กรรมของท่านทำให้ญาติปรากฏ นะ ทีนี้ สาเหตุที่พวกเราประการที่สองทีนี้ที่อาตมาได้กล่าวไว้ในเบื้องต้นว่าประการที่สอง วิสาสิกธรรมกล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดถึงผู้ตายไปแล้วนะว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรที่ไหนนะ อันที่สองบอกว่า ทำไมพวกเราถึงได้มาในงานศพของท่านในวันนี้ อยู่ในติโลกตสูตรนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า อะทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสรัง บุคคลผู้เป็นบัณฑิต อนุสรังเมื่อระลึกได้ว่า ท่านที่จากไปนี้นะ เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งอะทาสิเม ท่านเคยให้สิ่งนี้แก่เรา นี่ประการที่หนึ่ง นะ ประการที่สอง อากาสิเม ท่านได้กระทำสิ่งนี้แก่เรา ประการที่สามญาติ ท่านเป็นญาติกับเรา ญาติมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งญาติโดยสายโลหิตสองโดยญาติธรรม นี่ญาติธรรม ญาติโดยสายโลหิตก็รู้กันอยู่นี่อยู่ในการ์ดเนี่ยอยู่ในการ์ดเนี่ยพิมพ์ไปหมดแล้วว่าใครเป็นใครเนี่ยญาติโดยสายโลหิต นอกนั้นก็เป็นญาติธรรมที่ไม่มีชื่อในนี้นะที่มาในงานนี้นะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเป็นญาติธรรม ญาติธรรมนี้อาศัยหลักธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนา นี่ความเมตตากรุณาความรักอะไรต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่ อันนี้เป็นญาติธรรมอาตมาก็เป็นญาติธรรมเหมือนกันญาติกับคุณแม่เนี่ย นะเป็นอย่างนั้นนะมิตตาอันที่สี่ ท่านเป็นที่เคารพนับถือของลูกของหลานของพี่ของน้อง นี่ มิตตา อันสุดท้าย เพราะคุณแม่สักขาจเม ท่านเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกับพวกเรา เราทุกคนก็จะตายเหมือนกับท่านนั่นแหละนะความหมายนะ นี่สาเหตุ5ประการนี้ เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสลังเนี่ย พวกเราทั้งหลายถึงได้มาในงานศพนี้แล้วก็มาบำเพ็ญกุศลทักษิณา ส่งส่วนบุญส่งกุศลไปให้แก่ดวงวิญญาณของท่านนี่คือทำไมถึงต้องมางานศพประการที่สองนะ ประการที่สามทีนี้นะ มาแล้วได้อะไร มาแล้วได้อะไร หนึ่ง มาแล้วได้มาเห็นความดีของผู้ที่จากไป ความดีของผู้ที่จากไป คุณแม่ท่านมีความดีอะไร มันก็อยู่ที่ใจของพวกเราของท่านทั้งหลายนั่นแหละที่เป็นลูกเป็นหลานของพี่เป็นน้อง นะมาเห็นโอ้ ท่านมีความดีอย่างนี้ท่านทำอย่างนี้เนี่ย หนึ่งได้มาเห็นความดีของผู้ตาย สอง ได้มาเห็นความดีของผู้ที่ยังอยู่ ก็คือมาเห็นความดีของลูกของหลานของพี่ของน้อง ก็มาเห็นว่าพอคุณแม่ท่านถึงแก่กรรมแล้วลูกหลานก็ได้นำ ร่างอะไรวิญญาณของท่านมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ตรงนี้ญาติคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาพี่น้องก็มาเนี่ย อันนี้มาเห็นความดีของลูกหลานของท่านที่ยังอยู่ นี่ประการที่สองนะสิ่งที่เราได้นะ ได้เห็นความดี สามทีนี้ได้อะไร ได้มาเห็นสัจธรรม ได้มาเห็นความจริง ความจริงยังไงก็คุณแม่เมื่อก่อนท่านก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละ ไปไหนมาไหน ท่านก็เดินเหินได้สะดวกสบายจะกินอะไรจะร้องรำทำเพลงหรือจะทำอะไรได้หมดทุกอย่าง นะ จะไปไหนมาไหนก็ได้เมื่อก่อน แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยไปไม่ได้แล้วนอนอยู่ในหีบนี่เนี่ย นะนี่สัจธรรมความจริง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชีวิตของพวกเราก็จะเป็นเหมือนกับท่านนั่นแหละนี่คือสัจธรรมนะได้มาเห็นสัจธรรมคือความจริง ต่อมา ได้อะไรอีก ก็คือได้ สามัคคีธรรม ได้ความสามัคคี นี่จากจัดงานศพเลย ถ้าลูกหลานไม่มีความสามัคคีกันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ต่างคนต่างไปอะไรพูดกันไม่รู้เรื่อง ศพนี้ก็จะไม่ได้เผาล่ะนะ แต่นี้เพราะอะไรถึงได้เป็นอย่างนี้เห็นความพร้อมเพรียงกันของลูกของหลานของพี่ของน้อง ได้ความสามัคคีได้มาเห็นสามัคคีธรรมช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ญาติพี่น้องทั้งที่เป็นญาติโดยสายโลหิตทั้งที่เป็นญาติธรรมก็มาช่วยกันเนี่ย ผู้นั่นก็มาผู้นี้ก็มาเป็นเจ้าภาพผู้ไล่ซื้อ เง่าเต็มกระดาษจนเขียนบทสุด นี่คือความสามัคคีความเสียสละนะได้มาเห็นความสามัคคี เนี่ย อันสุดท้ายก็คือได้ประพฤติธรรม มางานศพ ได้ประพฤติธรรม ประพฤติธรรมยังไง งานศพนี่พวกเราต้องมีความอดทนมีความอดกลั้น ตั้งหลายวันเนี่ยตั้งศพไปนี่เนี่ย ต้องมีขันติธรรม ถ้าไม่อดทนอดกลั้นเนี่ยมาไม่ได้ นะมาไม่ได้อย่างมานั่งฟังเทศน์นี่ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีความอดทนเนี่ยลุกหนีไปแล้ว นะ อันนี้เพราะอะไรถึงนั่งฟังได้ ก็เพราะว่ามีขันติธรรมได้ประพฤติธรรมมีธรรมะอยู่ในใจความหมายเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมางานศพเนี่ยหนึ่งได้มาเห็นความดีของผู้ที่ตายสองได้มาเห็นความดีของผู้ที่ยังอยู่ สามได้มาเห็นสัจธรรมสี่ได้สามัคคีธรรมห้าได้ประพฤติธรรม นี่เป็นอย่างนั้นนะนี่สิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มา งานศพเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นการจัดพิธีกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายนั้นเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ต่อผู้ที่ล่วงลับไป ความกตัญญูคือรู้คุณของท่าน กตเวทีแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของท่าน ลูกหลานทั้งหลายได้ บำเพ็ญมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยนี่ถือว่าได้มาทำหน้าที่ ของความเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องนะความจริงคุณยายท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเต็มที่แล้วก่อนที่ท่านจะไปเนี่ย ทั้งที่เป็นส่วนที่เป็นอัตตประโยชน์ เนาะอัตตประโยชน์ก็คือประโยชน์ส่วนตน ท่านได้บำเพ็ญมาแล้วนะ อันที่สองเรียกว่าปรหิตประโยชน์ประโยชน์เพื่อส่วนรวม ท่านก็ได้บำเพ็ญมาโดยตลอดเนี่ยทั้งสองประโยชน์นั้นท่านได้ทำมาโดยตลอดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่มาในงาน ศพของท่านในวันนี้เนี่ยก็คือมาทำหน้าที่แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีตอบแทนบุญคุณของท่านเป็นอย่างนั้นได้มาเห็นความจริงได้มาพินิจพิจารณาได้มาเห็นสัจธรรมอย่างที่เก่าอาตมาได้ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลา อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง เมื่อ คุณแม่สว่างโพชิต เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้บำเพ็ญไว้ก็ดี ด้วยบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงได้เป็นพลวปัจจัย นำไปซึ่งดวงวิญญาณของท่านได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอให้ลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลายที่มาร่วม ในงานฌาปนกิจศพของท่านในวันนี้จงได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารสมบัติทุกๆท่านทุกๆคนดังชี้แจงแสดงมาก็สมควร